เหรียญเจริญพรบน เนื้อทองแดงผิวลุ้ง เป็นเสน่ห์ที่ชวนหลงไหลมีความคลาสสิกที่ไม่ซ้ำใคร เจริญพรเป็นพรที่ดีพรที่หลวงปู่ให้กับลูกศิษย์ ในวาระครบ แปด รอบ เก้าสิบหก ปี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปัจจุบันเหรียญนี้เป็นหนึ่งในสิบรุ่นยอดนิยมของวัดรางหมันในตอนนี้ เหรียญเจริญพรบนค่ะ